ผมมีเรื่องเล่านะครับ ตอนที่ผมไปเรียนกับอาจารย์วัดของผมเนี่ยครับ ท่านเล่าให้ผมฟังเรื่องนึงนะครับ เป็นเรื่องที่ผมประทับใจมากๆนะครับ เป็นเรื่องของเพื่อน2คนนะครับ ที่เป็นพ่อค้า ล่องเรือไปทุกที่เขาก็จะไปค้าขายนะครับ ในเรือของเขาเนี่ยก็จะบรรทุกสินค้าเต็มลำเลย ไปจอดที่ไหนก็จะค้าขายที่นั่นครับ เพื่อน2คนนี้ คนหนึ่งเนี่ยชื่อ จอห์น อีกคนหนึ่งชื่อ ปีเตอร์สองคนนี้นะครับเป็นเพื่อนที่รักกันมากๆนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปจอดที่เมืองเมืองหนึ่งเมืองนี้ก็ มีเทศกาลงานพอดีนะครับเขาก็ลงไปค้าขายด้วย แล้วก็ลงไปเดินเล่น ด้วยนะครับ ในระหว่างเดินเล่นเนี่ย จอห์นเขาไปสะดุด เจอหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเขารู้สึกถูกใจมากๆ เขาก็บอกปีเตอร์ว่าปีเตอร์ ฉันเจอหญิงสาวคนหนึ่งโอ้โหเธอสวยมากๆ ฉันเห็นแล้วฉันอยากแต่งงานกับเธอเลยทีเดียว ฉันคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นเนื้อคู่ฉันแน่ๆ พรุ่งนี้ตอนเช้านะฉันจะต้องไปตามหาผู้หญิงคนนี้ว่าบ้านเขาอยู่ที่ไหน ปีเตอร์ก็บอกใช่เหรอ นายตัดสินใจดีแล้วเหรอที่จะมีคู่ครอง ตัดสินใจดีแล้ว แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น จอห์นก็ออกตามหาหญิงสาวคนนี้ครับ แล้วก็ไปเจอ บ้านของเขา ก็เลยไปพูดคุย กับพ่อของหญิงสาวคนนั้น หญิงสาวคนนั้นชื่อ แมรี่ครับ พอไปพูดคุยกับพ่อของเขานะครับ ว่าเนี่ยเขาต้องการที่จะสู่ขอแมรี่ไปเป็นภรรยา พ่อของเขาบอกว่า ลูกของฉันเนี่ยไม่ใช่เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะ แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นหญิงสาวที่สวยด้วย คุณคิดดีๆนะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ ผมเห็นเธอแล้วถึงผมเห็นรู้สึกว่าผมถูกชะตา แล้วก็ผมคิดว่าเธอจะเป็นคู่ครองที่สมบูรณ์แบบของผมได้ เขาก็ถามว่าถ้าผมต้องการสู่ขอเนี่ยผมต้องใช้สินสอดเท่าไหร่ พ่อของแมรี่ก็บอกว่า จอห์น ในหมู่บ้านของเราเนี่ย ในการที่จะให้สินสอดกับ คนรักเนี่ย เขาจะให้เป็นวัวนะ ถ้าสวยแล้วก็มีความพร้อมในการบ้านงานเรือน เขาจะให้กันถึง9ตัว แล้วก็ลดลงมาจาก นั้น จากความสวยงามและการที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน จอห์นบอกว่าผมยินดีที่จะ ยกวัว9ตัวให้กับคุณพ่อ คุณพ่อบอกว่าเฮ้ย ลูกสาวฉันไม่ได้สวย แล้วก็ไม่ได้เก่งงานบ้านงานเรือนไม่ต้องให้ฉันถึง9ตัวหรอก3ตัวฉันก็เอาแล้ว แต่จอห์นบอกไม่เป็นไรครับ ผมพร้อมที่จะ ยกวัว9ตัวนี้ให้กับคุณพ่อ แล้วเขาก็ยกวัว9ตัวให้กับคุณพ่อแล้วเขาก็ จัดพิธี อย่าง สวยหรูอย่างงามให้กับแมรี่แต่งงานกัน แล้วก็พาแมรี่ไปอยู่ด้วย ปลูกบ้านหลังใหญ่นะครับอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ส่วน ปีเตอร์ ก็กลับไปค้าขายปกติของเขาล่องเรือไปนะครับผ่านไปเวลาผ่านไปเป็นปี2 ปี เรือของเขาก็กลับมาที่ เมืองที่จอห์นอยู่ เขาก็กลับมาเที่ยวงาน เห็นมีงานเทศกาลเขาลงไปขายของแล้วก็เที่ยวในงานนั้นเหมือนเดิมนะครับในระหว่างที่เที่ยว เขาไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งแล้วเขารู้สึก ว้าวเธอสวยมากๆฉันอยากจะแต่งงานบ้างแล้วสิ เขาก็เลยรีบ มาหาจอห์นบอก จอห์นจอห์นจอห์น นี่นายรู้ไหมฉันไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งเธอสวยมากๆเลยนะ ฉันคิดว่าฉันจะต้องตามหาเธอให้ได้แล้วฉันจะขอเธอแต่งงานนายคิดว่ายังไง จอห์นบอกว่าดีสินายจะได้อยู่ใกล้ๆฉัน ในระหว่างที่พูดคุยและดื่มกาแฟด้วยกันอยู่นั้นนะครับประตูบ้านมันก็เปิดออกก็มีผู้หญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามา ปีเตอร์เนี่ยถึงกับตะลึงเฮ้ยผู้หญิงที่ฉันตามหาเข้ามาในบ้านนี้ได้ยังไงนะครับ พอ เขาเดินเข้ามาในบ้านอย่างเดียวยังไม่พอนะครับเขายังเดินไปนั่ง ตักของจอห์นและก็หอมแก้มจอห์น ปีเตอร์ถึงกับเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ คุณเป็นใคร จอห์นก็บอกว่าจำไม่ได้หรอเนี่ยแมรี่ที่ฉันแต่งงานด้วยไง ปีเตอร์บอกว่าเมื่อก่อนเธอไม่ได้สวยขนาดนี้นี่นา เธอไม่ได้ดูดีขนาดนี้นี่นาเมื่อก่อนนี้หน้าของเธอมีแต่สิวผมเผ้ารุงรังแต่งตัวก็ไม่เป็นไม่ได้ดูสวยขนาดนี้ ไม่ได้ดูเป็นกุลสตรีขนาดนี้แต่ตอนนี้ทำไมเธอเปลี่ยนไป แมรี่ก็หันมาที่ปีเตอร์แล้วบอกปีเตอร์ เธอจำวันที่จอห์นแต่งงานกับฉันได้ไหม พ่อของฉันเนี่ยเรียกสินสอดแค่วัว3ตัว แต่จอห์น ให้คุณค่ากับฉัน ถึงวัว9ตัว ในเมื่อจอห์นให้คุณค่ากับฉันนะ เท่ากับวัว9ตัวเนี่ย ฉันต้องตอบแทน จอห์น ลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเอง สวย เพื่อจอห์น หัดเป็นกุลสตรีเพื่อจอห์นทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจอห์นเพื่อตอบแทนเขา เขาให้คุณค่ากับฉัน ฉันก็ต้องให้คุณค่าที่ดีงามกลับคืนไปเช่นเดียวกัน เรื่องนี้สอนอะไรเราแล้วครับ วันนี้เนี่ยคุณอยู่ในครอบครัว คุณให้คุณค่าอะไรกับสามีของคุณ ภรรยาของคุณและลูกของคุณครับ คุณให้คุณค่าอะไรกับเพื่อนที่ทำงาน ลูกน้อง เจ้านาย แล้วก็ผู้คนในสังคมของคุณครับ คุณให้คุณค่ากับเขายังไง วันนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าการให้คุณค่าก่อน แล้วคุณจะได้กลับคืน ถ้าเกิดคุณมีโอกาสในวันนี้ คุณจะให้คุณค่ากับคนอื่น เท่ากับวัวกี่ตัว ทันทีที่คุณให้คุณจะได้กลับคืนมาเช่นเดียวกัน ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ